แม่ค้าทำอะไรคะ
ใบ ใบไข่ของอยู่
ขายของอะไรคะ สกปรกไหมลูก
ไม้ไข่ของ
กักตัว สิบสี่วันนี้คิดถึงของเล่นเหรอลูก คิดถึงของเล่นใช่ไหมคะ อันนี้ขายประเภทอะไรคะเนี่ย ขายประเภทอะไรคะ ขนม
ขนมบาท
อ๋อ
เอา อีเอา
ขนมขนมระวังด้วยค่ะ ระวังขนมออกค่ะ ขนมออกสีชมพูเลยนะคะ ปิดไว้หน่อยค่ะ อืม เท่าไหร่คะ ขายเท่าไหร่คะ
ใบใส่ไข่ลงไป
โอ้ใส่ไข่ด้วยค่ะ ใส่ไข่กี่บาทคะ โอ้ขนมออกอีกแล้วค่ะ ปิดไว้หน่อยค่ะ ปิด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 ไว้หน่อยค่ะ ขนมออกค่ะ แม่ค้าขนมออกค่ะ ขาย
ขนม
อืม ขนมค่ะ
ขนม
ขนมค่ะ ขายเท่าไหร่คะ
ขนมดี
อืม ขนม ขายเท่าไหร่คะ ขนมขายเท่าไหร่คะ ขายยังไงคะ ขนมอะไรคะเนี่ย ขนมอะไรมีแต่น้ำ
หนมไม่ไม่หน
อืม ขนมมีแต่น้ำ โอ้ ขนมออกค่ะ ขนมออก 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 ปิดหน่อยค่ะ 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 โอ้ย ขนมออก ขนมออก แม่ค้าไม่ห่วงเลยค่ะ อย่านั่งทับขาตัวเองค่ะ <laughs> อย่านั่งทับขาตัวเองค่ะ แม่ค้าขนม โอ้โห นั่งทับขาตัวเองค่ะ หืม จะอร่อยไหมคะเนี่ย
ไม่ลอย
เออ อร่อย โอ้ย ขนม ขนมปิดไว้หน่อยค่ะ ขนมเปื้อนไว้หมดแล้วค่ะ เปื้อนไว้หมดเลยค่ะ เก็บไว้หน่อยค่ะ โอ้ย ขนมออก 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 ขนมออก
ขนม
เออ ขนมอะไรออก ขายขนมอะไรออกทั้งขนมเลยเนี่ย หืม
นมเอาดิ
อ๋อ ขนมออกดี เท่าไหร่คะ โอ้ จะพังรถขนขนมแล้ว ขายเท่าไหร่คะขนม ซื้อหน่อยค่ะ ซื้อหน่อย
ไอ้
เอาตังไปค่ะ
เจ๊
โอ้ย ขนมออก ขนมออก ขนมออกอีกแล้ว ขนมออกอีกแล้ว ปิดหน่อย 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 ขนมออก ปิดหน่อย ขนมออก ขนมอะไรใส่แต่น้ำคะ จะอร่อยไหมคะ โอ้ เต็มพื้นเลย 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 โอ้ ตายแล้ว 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 โอ้ ปิดค่ะ ปิด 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 โอ้ย ไม่เอาค่ะ ไม่เอา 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 ไม่เอา